Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะเคซี่นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Crazy Monster นั่นเองนะคะวู้ฮู้พี่ขวัญก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะ ที่พี่ขวัญไม่ได้ cast ลงเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าสักประมาณ สาม เดือนถึง สี่ เดือนแล้วนะคะ เราไม่ได้ลงโปรเจกต์นี้เลยนะ มีใครคิดถึงกันบ้างคะ ถ้าน้องๆคิดถึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนรู้ด้วยนะคะ ว่าโปรเจกต์นี้กลับมาแล้วนะ ที่พี่ขวัญหายไปนานนะคะ เพราะว่า mod มีปัญหานั่นเองนะคะ mod ที่มีปัญหาก็คือ mod ข้างหลังพี่ขวัญเนี่ยแหละค่ะ คือ mod พ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้นะคะ คือแบบว่าเขาเรียกว่าไงดีอะพอเรากดเข้า Minecraft นะคะ แล้วแบบมันเข้าไม่ได้ค่ะ เหมือน Minecraft มัน crash นั่นเองเนาะ ตอนนี้พี่ขวัญก็เลยลง Minecraft ใหม่นะคะ แล้วก็ลองมาเล่นดูนะคะ ซึ่งมันเข้าได้ค่ะ แต่ว่านะคะเราต้องมาปรับค่าความสัมพันธ์ของครอบครัวเราใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญให้ดูนะ อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ น้องมิกกี้เนาะ ตอนแรกคือจะแบบเขาจะเขียนแค่ว่าแบบคิดมิกกี้อะไรประมาณนี้นะคะ เราต้องกดที่ Family Tree ตรงนี้นะคะ เนี่ยแหละคือพี่ขวัญ add มาประมาณนี้นะคะ คือมันมีปัญหามาหลายรอบแล้วก็ add มาประมาณสี่รอบแล้วใช่ปะ ปกติมันจะต้องแบบเป็นแค่รอบเดียวนะคะ คือแบบแค่รอบเดียวว่าเราเป็นแบบผู้ปกครองของเขาอะไรเงี้ย แต่เพราะว่า Minecraft ของพี่ขวัญมันงอแงนะคะ เหมือนว่า mod มีลูกเนี่ยมันจะอัปเดตใหม่ แล้วก็ทีเนี้ยเราใช้เวอร์ชันเก่าอยู่นะคะ มันก็เลยมีปัญหาเนาะ พี่ขวัญก็เลยทำได้ประมาณนี้นะคะ คือคิดว่าถ้าเกิดจะ cast โปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือต้องลง Minecraft ใหม่ทุกรอบเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดพี่ขวัญแบบแก้ค่าพวกนี้ไปแล้วใช่ไหม พอพี่ขวัญเปลี่ยนไปเล่น mod อื่นนะคะ แล้วกลับมาเล่น mod นี้ใหม่ มันก็จะเปิด Minecraft ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวพี่ขวัญจะพยายามอัดดองไว้แล้วกันเนาะ แบบเล่นครั้งหนึ่งแล้วพี่จะอัดดองไว้สองคลิปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเอาไว้ลงนะคะ น่าจะประมาณนั้นเนาะ น้องๆจะได้แบบไม่ต้องรอนานกันอีกแล้วนะคะ โอเค <laughs> พี่ขวัญก็ต้องขอโทษน้องๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่พี่ขวัญไม่ได้อัพลงเลยนะ เพราะว่ามันหายไปประมาณสี่เดือนเกือบห้าเดือนเนี่ยแล้วอะ คือแบบ <laughs> บางคนก็คิดว่าแบบพี่ขวัญไม่เล่นแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบนั่นนั่นแหละค่ะ คือมันมีปัญหาตรง mod ด้วย แล้วก็พี่ขวัญก็แบบมีงานอย่างอื่นเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยพี่ขวัญจะต้องย้ายบ้านนะคะ ก็เลยต้องรีบ cast ดองไว้ก่อนเนาะ โอเค part นี้เราก็คงแบบเป็นอะไรที่ง่ายๆ สบายๆไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ขวัญลง mod มาใหม่หนึ่ง mod นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหากันว่ามันคือ mod อะไรเนาะ ส่วนครอบครัวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขากลับบ้านนะคะ ให้เขากลับไปนอนอยู่ที่บ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปนะคะ พี่ขวัญว่าจะสร้างบ้านให้กับน้องมิกินั่นเองนะคะ ลูกสาวคนที่เท่าไหร่ของเราเนี่ย เราจำครอบครัวเราไม่ได้เดี๋ยวนะ คนแรกจะเป็นเดอะบอยนะคะ คนที่สองจะเป็นโซระนะคะ คนที่สามจะเป็นโค้กนะคะ คนที่สี่ก็จะเป็นน้องมิกินะคะ คนที่ห้าก็จะเป็นพลอยใสแล้วก็โคล่าใช่ไหม ต้องเป็นโคล่าก่อนแล้วก็ค่อยพลอยใสนะคะ แต่ว่าโคล่าเนี่ยไปเป็นลูกบุญธรรมของน้องโค้กนะคะ ก็เลย น่าจะตัดไปเป็นหลานแล้วกันเนาะ เราจะไม่เรียกเขาเป็นลูกแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะเปลี่ยนให้เขาเป็นหลานแล้วกันนะคะ แล้วก็คนสุดท้องนะคะ นั่นคือน้องพลอยใสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนความสัมพันธ์ของน้องโคล่านะคะ ให้เป็นหลานของเรานั่นเองเนาะ เพราะว่าเขาเป็นลูกเลี้ยงของน้องโค้กนะคะ แต่ว่าเป็นลูกของเรานั่นเองนะ <laughs> โอเค กดที่ Family Tree นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ add me G R A N D นะคะ แกนแล้วก็ parent นะคะ โอเค แอดไปแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นหลานของเราแล้วเห็นไหม ตอนนี้ก็เป็นหลานของพี่ขวัญแล้วนะคะ เป็น granddaughter Cola นั่นเอง โอเค ก็เป็นลูกของน้องโค้กนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเพิ่มความสัมพันธ์ไหมว่าให้เขาเป็นลูกของโค้กอะ ใช่ไหม คิดว่าจะใช่นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยคือเขายังเป็นลูกของเจสันอยู่เลยนะ แบบนี้หรือเปล่านะ พี่ขวัญก็ไม่แน่ใจนะคะ ลองดูปุ๊บ อ้าว ไม่ได้ค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าเขาเป็นหลานเนาะ น้องๆก็คงเข้าใจว่าเขาคือหลานของพี่ขวัญ <laughs> จริงๆเขาคือลูกของพี่ขวัญ เราจะไม่บอกความจริงเขานะคะ โคล่านะคะ จะไม่มีทางรู้นะคะ ว่าเขาคือลูกของพี่ขวัญ <laughs> เพราะว่าเขาคือหลานของพี่ขวัญนั่นเองเนาะ อ้าว เป็นไงบ้างโค้ก สบายดีไหมจ๊ะ
ก็สบายดีครับแม่ แม่ไม่เห็นมาหาผมบ้างเลยคิดถึงจะตายอยู่แล้วเนี่ย
แม่ขอโทษ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คงจะมาบ่อยๆแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวลูกๆย้ายกันกลับบ้านได้เลยนะคะ นะ ย้ายกันกลับบ้านได้เลยนะ คิดถึงเดอะบอยจุงลูก <laughs> รู้สึกพี่ขวัญจะแบบรักลูกชายมากนะ เพราะว่าตอนนี้มีลูกชายแค่สองคนใช่ไหม นอกนั้นนี่แบบผู้หญิงหมดเลยนะคะ ลูกคนต่อไปนะคะ ก็อยากได้ผู้ชายนะคะ เนาะคุณเนาะ เจสันอยากได้ลูกผู้ชายอีกอะ
พอก่อนแล้วกันนะคุณนะ ผมเลี้ยงไม่ทันแล้ว
<laughs> ขอโทษนะ โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนกลับบ้านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญนะคะ จะไปดู mod ใหม่ที่เราลงกัน มาพี่ขวัญจะพาไปดูนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ ก็ขออนุญาตยืมชุดมาใส่ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดคราฟเองมันนานนะคะ <laughs> โอเค ใส่ชุดไหนดีอะ มันมีหลายชุดมากๆเลยนะ ให้พี่ขวัญใส่นะ เดี๋ยวพี่ขวัญเอาชุดเก่าออกมาก่อนนะคะ เป็นชุดแบบเจ้าสาวน่ารัก โอเค เก็บไว้ในนี้แล้วกันนะคะ ต่อไปเราจะใส่ชุดอะไรดีอะ ใส่ชุดนี้ก็ได้นะคะ Galaxy เนาะ โอเค ไหนดูซิ ชุด Galaxy ชึบ โอ้โห เกือบดูดีนะ แต่ว่าพี่ขวัญก็ใส่ชุดข้างในแบบเป็นสีสันเกินไปนะคะ มันก็เลยใส่มาแล้วดูตลกมากเลยอะ <laughs> Oh my gosh ไม่ใส่ดีกว่าไหม มันดูตลกเกินไปนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นแบบนี้ดีกว่า ถ้าเกิดเป็นแบบนี้พี่ขวัญจะต้องไปเปลี่ยนตัวเองเป็นแบบบิกินี่ก่อนนะคะ ถึงจะสวย เออ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ขวัญไปใส่บิกินี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมา มาแล้วค่ะ พี่ขวัญในชุดบิกินี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเลือกใส่ชุดกันดูนะคะ ชุดที่พี่ขวัญเลือกก็จะมีสามชุดนี้นะคะ เพราะว่ามันจะใส่แล้วก็โอเคนะแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นชุดประมาณนี้นะคะ มีสีให้เลือกสามสี จะใส่สีอะไรดีนะ สีเขียวก็เด่นดีนะคะ จะได้ตัดกับสีผมพี่ขวัญเนาะ เอ้ย แต่ว่าสีม่วงก็ดูแบบน่ารักดีนะคะ เอาสีม่วงไหม เออ เอาสีม่วงก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะคะ น่ารักใสๆ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะจะไปตามล่าสัตว์เลี้ยงของพี่ขวัญนะคะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงในวันนี้นะคะนั่นก็คือค้างคาวนั่นเองเนาะ เราจะจับค้างคาวมาเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ต้องทำ pumpkin pie ก่อนนะคะ เรียกชื่อถูกไหมเนี่ย pumpkin pie pumpkin pie น่าจะประมาณนั้นนะคะ โอเคก็ต้องใช้ pumpkin นะคะ แล้วก็ sugar แล้วก็ไข่ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็น pumpkin pie โอเค ทำมาสักประมาณเจ็ดแล้วกันนะคะ ชึบชึบ โอเค ประมาณเจ็ดเนาะ เราคงไม่จับมาหลายตัวหรอก โอเค ต่อไปก็นี่ค่ะน้ำตาล เดี๋ยวเราจะเอาน้องเมดไปด้วยนะคะ น้องเมด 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 พี่ขวัญมารับแล้ว <laughs> น้องเมด น้องเมด โอเคค่ะ พี่ขวัญจะใช้น้องเมดตัวนี้นะคะ ตัวผมสีขาวนะคะ เขาก็จะชื่อว่ามิโอแล้วกันนะคะ ตั้งชื่อว่ามิโอแล้วกันเนาะ มา น้องมิโอตามพี่ขวัญมาดีกว่า เราจะไปหาค้างคาวกันปะ ตามมา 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 เดี๋ยวจะไปหาถ้ำก่อนนะคะ ต้องไปหาค้างคาวให้เจอก่อน ถ้าเกิดไม่เจอถ้ำนะคะ พี่ขวัญว่าอาจจะขุดเองหรือเปล่า เฮ้ยแต่มันจะเหนื่อยอะ ไปหาถ้ำมาเลยก็ได้ดีกว่านะคะ มาเลยน้องเมย์ช่วยปักทอสให้พี่ขวัญหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ เอ้ย ลงถ้ำตรงนี้ได้ไหม พร้อมไหมมิโอ ปาปาปาเราลงถ้ำกันดีกว่า ไปเร็วมิโอ ตามลงมานะ ปักทอสให้เขาหน่อยสิ มันมืดมากเลยอ่ะ มันมืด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  เขามองไม่เห็นเลย ปักทอสให้เขาหน่อย <laughs> ไม่ยอมลงมาด้วยนะ อ่ะ ปักเองก็ได้ ลงมาลงมา ตามเราลงมา ตามเราลงมา อุ๊ย ตรงนี้มันดูลึกมากๆเลยนะเนี่ย ปักทอสให้หน่อย โอเค มานะครับผม ตอนนี้น้องเมดของเราเริ่มปักทอสให้เราแล้ว <gasps> เฮ้ย แต่พี่ขวัญกลัวข้างในน่าจะมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่า อุ๊ย จริงด้วย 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 สัตว์ประหลาด อ้าว โหโหโห ตกใจหมด ตกใจหมด น้องเมดลงมาอีกได้ไหม มองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวสัตว์ประหลาดกินพี่ขวัญ เฮ้อโห ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้ค่ะ ฟันไว้ก่อน ตายไปอีหนู อุ้ย มี skeleton เอ้ย น้องเมดออกมา เดี๋ยว skeleton ตีตายนะลูกนะ อุ้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ เต็มไปหมด เฮ้ย ในถ้ำมีค้างคาวไหมอ่ะ น้องเมดปักให้พี่หน่อย เร็ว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  โอเค มาเร็ว มาเร็ว ต้องงานเร็วนะลูก <laughs> มาเร็ว มาเร็ว เออ ยังไม่เจอค้างคาวเลยค่ะ เดินลงมาดีๆนะ <laughs> ค้างคาวอยู่ไหนวะ มันต้องอยู่ที่มืดๆมากๆแน่เลย เราต้องลึกๆด้วยนะ เดินลงมาดีๆนะ ห้ามตกนะ เดี๋ยวเจ็บ <laughs> โอ้ ตรงนี้เหมือนสัตว์ประหลาดจะเยอะมาก นั่นไงข้างหน้าตัวสีม่วง น้องเมด น้องเมดอยู่ไหน น้องเมดหายตัวไปไหนแล้ว น้องเมดติดน้ำอยู่เหรอ เดินมาได้ไหมเนี่ย โอ้ยพี่ขวัญต้องเดินเข้าไปก่อนนะคะ ไม่งั้นน้องเมดเดินมาไม่ได้ โอ้ What What สัตว์ประหลาด นี่แน่ ว้าว ทำไมในถ้ำสัตว์ประหลาดมันเยอะจังอะ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่เป็นไรตอนนี้พี่ขวัญฆ่าก่อน นี่แน่ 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 อย่า อย่าออกไปพวกแกต้องตาย โอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอโอ้ยมีหลายตัวจัง นี่แน่ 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 ตายไปซะ โอ้ โอเค ว้า What the โอ้โห เกิดอีกแล้ว ตรงนี้มันเยอะมาก เออเออเออนี่แน่ กระโดดตีด้วยบอกเลย น้องเมดปักทอดปักทอดทอดเร็วอ๋ออ่ะ มันตาย <laughs> โอเค โอเค อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่มีจริงๆหรอ เฮ้ย ค้างคาวของพี่ขวัญหายไปไหนหมด ค้างคาวนะค้างคาว ค้างคาวหายไปไหนหมด เราอาจจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมย์ไม่ต้องปักทอสก็ได้แล้วลูกนะ <laughs> เก็บทอสประหยัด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 ทอส <laughs> น้องเมดกวนพี่ใช่ไหม พี่บอกพี่จะประหยัดทอสบอกว่าไม่ต้องปักแล้ว <laughs> วันนี้เราจะเจอค้างคาวไหมคะ ต้องมาลุ้นกันนะคะ <laughs> อุ้ย โอเค น้องเมดพี่ยังไม่เจอค้างคาวเลยเนี่ย พี่ว่าข้างหน้าต้องมีตัวอะไรแน่เลยอะ ปักไฟให้หน่อยสิ โอเค thank you นะ นั่นไงเห็นแล้ว เหมือนว่าจะมี แมงมุมค่ะ แมงมุมกับไอตัวสีเขียวนั่นอีกแล้ว แมงมุมมาแล้ว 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 โอ้โห แมงมุมเยอะมากแถวนี้ โอ้โห โอ้ what what ตัวอะไร โอ้ย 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 โอ้โอ้ย โอ้ย มันมืด มันมืด ตายไปดิ โอ้ย น่ากลัวมาก แมงมุมก็เยอะมากในนี้ เฮ้ย นี่มันแร่อะไรอ่ะ โอ้ย นั่นมันเป็นหนังสือเลยเหรอ ยังหาค้างคาวไม่เจอเลยเนี่ย เอ้ย ต้องไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย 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 เราได้ยินเสียงค้างคาวหรือเปล่า เมื่อกี้ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ขอไฟซอมบี้ก่อน อืออืม ตายไปซะจุดซอมบี้ <laughs> ไปทางไหนอะโห แถวนี้ได้ยินเสียงซอมบี้แบบ เยอะมาก อุ้ย น่ากลัว เอ้ตรงนี้ขึ้นได้นะคะ น้องเมย์ตามพี่มาเร็ว มันมืดมากตอนนี้ เฮ้ย เสียงค้างคาว เสียงค้างคาว อยู่ใกล้ๆมาก ใช่ไหม แถวนี้เปล่า ดูดุบดูดุบดูดุบขอขึ้นมาดูหน่อยครับ ดูดุบ อ้าวอ้าวค้างคาวหนึ่งตัว เฮ้ยพี่ขวัญว่าแล้วได้ยินเสียงค้างคาวนะคะ โอเคพัมกิ้งพายค้างคาวอย่าเพิ่งไปไหนลูก ขอ ขอ ขอแม่จับหน่อย เจ้าหนูอยู่นิ่งๆสิเจ้าหนู <laughs> บินไปบินมาอยู่นิ่งๆเจ้าหนู เอ้ยกดไม่โดนอ่ะ อ้าวได้แล้ว เอ้ยชื่อเดนนี่นะคะเดนนิสเดนนิส เจ้าเดนนิส อยู่นิ่งๆก่อนดิ อ้าวไม่อยู่นิ่งอีกนะคะโอ้แล้วเราก็ได้คาถามาด้วยนะคะ โอ้คาถาบังคับเดนนิสเหรอ เดนนิสไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยเดนนิสนอน เดนนิสนอนเหรอนี่หู อ๋อ เราสามารถเก็บเดนนิสได้นะคะ แล้วก็แบบเราจะเห็นแบบสว่างมากเลยไม่ต้องปักไฟนะ <laughs> เฮ้ยดีอ่ะเฮ้ยดีดีดีน้องเมดจ๋าไม่ต้องปักไฟแล้วเปลืองไฟนะลูกนะ <laughs> หนูแค่ตามแม่กลับขึ้นไปก็พอนะ มีตัวเดียวเหรอเนี่ยอยากจับหลายๆตัวกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันเห็นมีแค่ตัวเดียวเองอะ เดี๋ยวจะเดินโอ้ โหตกใจ แม่มดแม่มดจะทำร้ายหนูทำไมหนูเจ็บแล้วนะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ <laughs> ไม่ได้เอานมมาด้วยนะคะ ตรงนั้นก็มีแม่มดอีกข้างล่างอะ ว้าน่ากลัว เมดเรากลับบ้านกันเถอะ <laughs> โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเฮ้ยจะตายปะเนี่ยเฮ้ยพอแล้ว <laughs> โห โคตรน่ากลัว เรากลับบ้านกันดีกว่านะคะแต่พี่ขวัญไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ขวัญอยู่ไหนนะพี่ขวัญขออนุญาต ขุดขึ้นไปกลับบ้านได้ไหม ไม่ไหวแล้วไม่รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนขึ้นทางนี้ได้เปล่าอ่ะ ขึ้นไปทางนี้ได้ไหมโอ้ ตกใจ ตกใจหมดเฮ้ยลูกที่บ้านจะเป็นอะไรไหมต้องรีบกลับบ้านแล้วค่ะ ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านเฮ้ยเจอพื้นดินแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วแน่เลยอ่ะใกล้ถึงบ้านแล้วต้องขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น อึ๊บ โอ้ยจะถึงบ้านอยู่แล้ว เฮ้ย โอเคค่ะเราโผล่พ้นขึ้นมาบนพื้นดินแล้วอ้าน้องเมย์อยู่นี่นี่เองอ่ะตามเขามานานยัง เรากลับบ้านกันเถอะปะกลับบ้านกันค่ะกลับมาถึงบ้านแล้วมิโอเป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะเจ้านาย
<laughs> ดีแล้วล่ะโอเคค่ะเจ้าค้างคาวของเราก็อยู่ในนี้นะสัตว์เลี้ยงของเราค่ะคลิกขวาที่นึงโอ้จะเป็นการเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะคะชื่ออะไรดีนะโอ้คิดออกแล้วค่ะต้องเป็นชื่อแมนๆนิดนึงนะคะชื่อว่า I am Batman นี่นี่คือคิดแล้วใช่ไหม นี่คือคิดแล้วใช่ไหม โอเคค่ะ สัตว์เลี้ยงของเราชื่อว่า I am Batman นะคะ นี่ค้างคาวของเรานั่นเองนะคะ แล้วกด อี เอส ซี ออกมาเนาะ นี่ก็จะเป็น I am Batman แล้วนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ กด Q ค่ะ นี่ค่ะเป็นการโยนแบทแมนออกมา อุ้ย นี่ชื่อเท่มากเลยอ่ะ I am Batman <laughs> แล้วก็บินต่อไปนะคะ ซึ่งเจ้าแบทแมนตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเราโจมตีด้วยนะ คือพอเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ค่า Attack อะไรพวกนี้ของมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ เราสามารถกดคลิกขวาได้นะคะ เพื่อเก็บมันเข้ามาเนาะ แล้วก็ดูค่า stat ของมันได้นะคะ นี่เห็นป้าตอนนี้นะคะ Attack Power นะคะ ก็คือ หนึ่ง นั่นเองเนาะ เลือดก็จะมี สิบหก นั่นเองนะคะ ซึ่งจะสามารถขึ้นไปถึงเลเวล ยี่สิบห้า หรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เลเวลของเราก็ยังไม่ค่อยเพิ่มนะคะ ก็ต้องเอาแบทแมนนะคะ ไปแบบตีกับ monster ดูนะคะ คือเวลามี monster อย่างเงี้ย มันจะช่วยเราตีได้เนาะ เอองั้นต้องรอกลางคืนนะคะ เพื่อที่จะมีพวกซอมบี้อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ลองให้แบทแมนมาต่อสู้ช่วยดูนะคะ โอเค เดี๋ยวรอตอนกลางคืนแล้วกันเนาะ I am Batman ออกมาเลยลูก โอเคลูกทีนี้นะ ถ้าเกิดแม่โดนโจมตีนะ หนูต้องมาช่วยแม่ด้วย โอเค แม่ต้องหาเหยื่อก่อน เอ้ย นี่ไงซอมบี้มาแล้วค่ะ ซอมบี้ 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 ซอมบี้มานี่นะ ซอมบี้ เดี๋ยวเราจะให้เธอตีหนึ่งอึเลยอะตีเราสิซอมบี้ โอ้ นี่แน่ โอ้โห I am Batman กัดแล้วค่ะ I am Batman กัดแล้ว I am Batman กัดแล้ว โอ้สู้เลยแบทแมน ดีมากหนู ดีมากลูก สู้มัน ฆ่ามัน นั่นแหละ เออฆ่ามัน แต่ว่า damage ลดแค่หนึ่งเองนะคะ เมื่อไหร่จะตายคะถามจริง <laughs> มันโหดมาก แต่ว่า อุ้ยอุ้ยตัวนู้นโหด อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้หลัง โอเค โอเค พี่ขวัญขอฟันก่อน ยังมีตรงนู้นนะคะ ซอมบี้นะ ขอเป็นซอมบี้อย่างเดียวไม่เอา skeleton อะ ว้าย ตัวอะไรมากัดพี่ขวัญ อุ้ย ไอตอนนี้แบ็กแมนนะคะกำลังกัดอยู่ โอเค แบ็กแมนกลับมาก่อนลูก โอ้ยน่ากลัวมาก ไม่ชอบไอตัวดูดวิญญาณนี้เลยนะ ตัวดูดวิญญาณไปไหนแล้ว ตัวดูดวิญญาณไปไหนแล้ว โอ้โอ้ skeleton โอ้โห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  no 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 โดน skeleton บวกไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว I am Batman จงออกมา เห็นซอมบี้อยู่ข้างหน้านั่นไหม ไปฆ่ามัน แบทแมนฆ่ามันให้หน่อยสิ เออขอโดนตีอะแบทแมน <laughs> อุ้ยตอนนี้แบทแมนบวกแล้วค่ะ บวก บวก นั่นแหละ ฆ่ามัน ฆ่ามันแบทแมน อย่างนั้นแหละ แบทแมนต้องฆ่ามัน สู้ๆ เฮ้ยเฮ้ย สู้ๆ เฮ้ย เริ่มตี damage สองแล้วนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มสองแล้ว เฮ้ย แบ็คแมนของเราจะเก่งขึ้นแล้วนี่ค่ะ โอ้ยเก่งมากลูกป่ะ เราไปหาซอมบี้กันดีกว่าหูตรงนู้นซอมบี้เพียบเลยนะคะ I am Batman ออกไป อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันซอมบี้ตัวใหญ่อะโอ้โหแบทแมนตีให้แม่หน่อย อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวแม่ช่วยตีด้วยนะ มันตัวใหญ่มากเลยอะ <laughs> น่ากลัวมาก อ้า เดี๋ยวแม่ช่วยตีให้ เดี๋ยวแม่ช่วยตีให้ นี่แน่ นี่แน่ อู้ อ้ายซอมบี้ อุ้ย ปลอดภัยไหมลูก โห ท่าทางจะปลอดภัยดีนะคะ โห ตัวใหญ่มากเมื่อกี้ ซอมบี้อะไรตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ซอมบี้ยักษ์ไง <laughs> ซอมบี้ยักษ์ นี่แน่ ไหนดูซิ ตอนนี้นะคะเป็น Attack Power สอง แล้วนะคะ เฮ้ยดี เลเวลหนึ่งแล้ว อ๋อ ก็เท่ากับว่าเอามาโจมตีเรื่อยๆ เหมือนแบบเอามาช่วยเราเรื่อยๆนะคะ เฮ้ย นี่ไงมีซอมบี้ตัวหนึ่งนะคะ จัดการเลยลูก เดี๋ยวแม่ให้มันตีแม่ก่อน โอ๊ย จัดการมันลูก อุ๊ย อีนกตัวนี้ <laughs> ตีมันตีมัน นี่ damage สองแล้วนะคะ โหดมาก นี่ลูกของเราต้องโหดนะคะ I am Batman นะ <laughs> ตีไปเลย เฮ้ย ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ย หมาป่ามันโหดมากไหมเนี่ย โอ้ตีแล้ว I am Batman สู้เขา แบทแมนสู้เขานุ่งนะ <laughs> แบทแมนจะตายปะเนี่ย เสี่ยวจุง อ่ะ ช่วยตีนิดนึงแล้วกันนะคะ เออเออโอ้ย แบทแมน แบทแมนใกล้ตายแล้ว โอ้ยมันโหดมาก โอ้ยมันโหดมาก อ้า อย่า อย่า โอ้โห โหดมาก ไม่นะ แกไปไกลๆฉันเลย ไปไกลฉัน โอ้นกนกนกไม่ เออ โอเคลูกแม่ ไปสู้สิ เออ ตีฉันหน่อย นั่นแหละ สู้มัน <laughs> สู้มัน อุ้ย ตอนนี้โจมตีสามแล้วนะคะ โจมตีสามแล้ว เฮ้ย โหดมาก โหดมาก อีกตัวหนึ่งลูก มันจะตีแม่เฮ้ยแม่เจ็บจุงเบย <laughs> โหดมากๆเลยค่ะ ไหน I am Batman มาดูค่าความโหดสิ ชึบ คลิกขวาดูนะคะ I am Batman นะคะ ตอนนี้เลเวลสองแล้วนะคะ แล้วก็ Attack Power นะคะ คือสามนั่นเองเนาะ Now I'm serious serious อะไรอะแม่ขอโทษนะที่พามาไฟบ่อยใช่ไหม เจ็บใช่ไหมลูกคะ ตัวนี้มันจะโหดปะเนี่ย มันเป็นซอมบี้เหมือนกันนะคะ อุ๊ย อุ๊ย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 โอ๊ยลูกแม่ ช่วยแม่ด้วย แม่จะตายแล้วเออ โอ้โหยพี่ขวัญไม่ออกไปไฟแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ขวัญเพิ่งตายมานะคะ แล้วก็ให้ I am Batman นะคะ ได้พักผ่อนบ้างนะคะ เพราะว่าเราพาเขาไปแบบต่อสู้เยอะแล้วนะคะ เขาก็เจ็บตัวมาเยอะมากๆแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดน้องๆนะคะ ชอบ I am Batman นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ขวัญด้วยนะคะ แล้วก็ part หน้านะคะ พี่ขวัญจะถามไหมว่า เดี๋ยวพี่ขวัญนะคะ จะสร้างบ้านให้น้องมิกินั่นเองนะคะ น้องๆนะคะ อยากให้พี่ขวัญสร้างบ้านอะไรให้กับน้องมิกินะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ